คาถาสาริกาลิ้นทอง พระคาถาบทนี้ใช้เสกขี้ผึ้งสีปาก เสกหมากพลู เสกน้ำกิน ทำให้ผู้ได้ยินได้ฟัง เสียงไพเราะเพราะพริ้งนัก เป็นคาถาสายเสน่ห์เมตตามหานิยม พูดจาเป็นทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภเข้าหาตัว โดดเด่นด้านการพูดจาการเจรจาพาที ค้าขายคล่องตัว พูดอะไรคนก็คล้อยตาม ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ และเสริมสร้างให้คนเมตตาเอ็นดู คนนิยมชมชอบ เน้นเรื่องการเงิน การงาน เสริมเสน่ห์เรื่องการพูด ทำให้คนรักใคร่เอ็นดู และดึงดูดโชคลาภ สุดยอดด้านเมตตามหานิยม ทำให้ปากพารวย วาจาเป็นทรัพย์ คนนิยมชมชอบ พูดกับใคร ใครก็รักก็หลง เหมือนต้องมนต์มหาเสน่ห์ เจรจาค้าขายคล่องตัว การงานเจริญก้าวหน้า ทำอะไรมีแต่ความสำเร็จ ก่อนที่จะท่องบริกรรมพระคาถาบทนี้ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยคาถาสาริกาลิ้นทอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชิวหายัง มะทุรัง วาจัง ชิวหา วาจันติ ผุดสิตวา จะสุนทะรัง ปิยาเยวะ ปิยันตุนา ชิวหายัง มะทุรัง วาจัง ชิวหา วาจันติ ผุดสิตวา จะสุนทะรัง ปิยาเยวะ ปิยันตุนา ชิวหายัง มะทุรัง วาจัง ชิวหา วาจันติ ผุดสิตวา จะสุนทะรัง ปิยาเยวะ ปิยันตุนา